ครับพบกับ Multicamp นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำในเรื่องมีดนะครับ มีดแบรนด์ที่เราหยิบมาแนะนำวันนี้ก็คือ ยี่ห้อ Ontario นะครับ หรือที่เรารู้จักกันในรุ่นของ RAT-1 นะครับ รุ่น RAT-1 เป็นรุ่นมีดเปิดมือเดียวอย่างนี้นะครับ มีหลายสีเลยนะ อันนี้ที่มาหยิบแนะนำก็คือเป็นใบดำวัสดุเนี่ยเป็น เอ ยู เอส แปด นะครับ เอ ยู เอส แปด ตัวนี้ทำที่ไต้หวันนะครับ แต่นี่เป็นแบรนด์อเมริกา ด้ามเนี่ยจะเป็นด้าม จี สิบ นะครับ ระบบการล็อกมันจะเป็นแบบ liner lock นะครับ ซึ่งใช้งานได้ทั่วๆไปปกติ มีคลิปล็อกสำหรับเวลาใส่ไว้ในกางเกงอย่างนี้นะครับ เวลาหยิบใช้ก็หยิบง่ายนั่นเองนะครับ มีดความยาวประมาณ สาม นิ้วครึ่งนะครับ ราคาค่าตัวเนี่ย สองพัน มีทอนนะครับ ไม่แพงเลยแล้วก็เป็นมีดที่เขาแนะนำกันว่าคุ้มค่าคุ้มราคา เขียนลงในหนังสือ จี บี ก็มีนะครับ ไปหาอ่านดูได้ในการรีวิวมีดพวกนี้นะครับ และในคราวหน้ามาติดตามกันว่า Multicamp จะแนะนำสินค้าอะไรครับ